วันนี้อยู่ที่ตลาดนัดยายพันครับ แถวแถวบ้านครับกม29มาดูเช้าๆครับ ไม่รู้ เอาไปเที่ยว
ไปเที่ยวนะ
น้ำมูอยู่ขึ้น3 โมงอยู่ขึ้นรถเนี่ย
ใช่อยู่ขึ้นรถดิ
เคยเรียกมานะ
นะครับลูกซึ่งงานในลูกกัน
นั่นน่ะ มาต้านจริงว่าโม่ ได้รู้ หืม ประพันธ์เหนื่อยนะเขี้ยวเนี่ย เจ้าของร้านนัดให้ <laughs> เลี้ยงกันนะ ลูกเนียงลูกเนียง ลูกเนียงนู่นลูกอะไรลูกทอน
ลูกทอน
ว่า
น้ำพริกแก
ลูกทอนนะ ลูกเนียงลูกทอนครับ
น้ำพริก
นี่ตรงนี้นาเกียรติครับตรงนี้นาเกียรติเครื่องแกงครับ นาเกียรติเครื่องแกง
10 บาท
สตอ สตอหมากก็ขายได้หมากก็ขายได้เอา
จ้า
ซื้อหนุ่มแต่นะ หมากก็ขายได้นี่เม็ดขนุน
จ้า10 บาทจ้า
นี่เม็ดขนุน หมากก็ยังขายได้นี่หมากกี่บาทอ่ะ
50 บาทค่ะ
อ๋อ10 บาทสตอเยอะแยะ นี่ได้หนุ่มห่อหนุ่มรักกันหนุ่มรักกันหนุ่มห่อ
เทียน
นุ่มเทียนนุ่มเทียนหัวมันขนมเทียนหัวมัน นี่ข้าวเหนียวทำเหล้าหมาก นี่หมากแห้งครับ หมากแห้งพลูขายคนต่างประเทศ
ขายชาวต่างชาติ
ก็ขายชาวต่างชาติ หมากกับพลูขายชาวต่างชาติ
เอากี่บาทนะคะ40หนูก็ทำไม่ได้
เอาเลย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 ครับ
โอ้ยทำไม่
นั่นน่ะ นี่แกงปลาเอียด
เลย
วันนี้มีผัดเปรี้ยวหวาน
อันนี้ทำเลยก่อน
วันนี้มีผัดเปรี้ยวหวานมีแกง
นะ
ปลาเค็ม
นั่นจะทำเลยก่อนแล้วได้เลย
ต้มดกหมูแกงอ้อนี่แกงพริกกระดูกหมูนี่ของดีของดัง นูได้ซอมแกงยอดซอม แกงยอดซอมวันนี้มีปลาทูทรงเครื่อง
ปลา นี่ปักเทย
โอ้นูผัดไทยครับผัดไทยที่เคยลงไปแล้วครับ ผัดไทยที่เคยลงไปแล้วโน่นคนผัดครับ
นี่เล็ก ตัววักลงเล็ก
หมด ฝั่งนี้ผลไม้เจ้าดังครับนี่ แผงใหญ่แผงโตคนนี้เจ้าของแผงคนนี้เจ้าของตลาดนัดครับคนนี้เจ้าของตลาดนัดครับที
ต่ำจากบนซื้อง่ายให้ง่ายก็ให้ก็กี่เส้น
เอาไปลงง่ายเยอะ
โอ้เดี๋ยวต่ำจากบนซื้อลงง่ายหลายเส้น
เราก็มีรายได้เราเอาไปลง นี่ก็มีเงาะ โล70ฝั่งนี้นะ
อันนั้นตึงเอา ไปอบจงไหนไหนวะ
เขาเรียกเขามันมีช่องลงแล้วเขาเลยยูทูบไปแกได้ไปเล่นเพลงเดี๋ยวอะไรกัน แกทำยูทูบเอาไปลง ดูตูดอันนั้นมัน
ส้มสวยๆเห็นไหม
นั่นน่ะ ไม่ว่า ไม่พนันเลย
เอาเลยค่ะ
นั่นน่ะว่าไม่
ยังไม่ร้อนเลยครับ
ยังไม่ร้อนเลย
ครับอะไรครับได้เลยครับ 50 บาทเลยครับ
ตรงนี้ไก่ทอดครับ อ้าวนี่ปลาครับ
95 บาทครับผม ยิ่ง 95 บาทครับผม ได้เลยนะครับได้เลย นี่เอา40 บาทครับ ปลาทูโล70นะครับผมปลาโต60เลือกได้เลยครับเลือกได้เลย อะไรครับ นี่50 บาทครับ เลือกกันได้เลยครับเลือกกันได้เลย โลร้อยครับโลร้อยนี่80 บาทครับ
เอาพ่อค้าโลเท่าไหร่ฝั่งนี้เขาถามนู่น
ไปไหนครับไปไหนโลร้อยครับโลร้อย
100 100ได้เลย
ไอ้นี่60 บาทครับ เอาครับสดๆได้อันนี้80ทอน20ครับ ปลาเลยครับปลาเลย 50 บาทครับ ได้กันก่อนครับได้กันก่อนเลย ทำไมกันเลย
หมูปิ้งข้าวเหนียว
แบบไหนคะ
นี่ยำอะไรนี่อะไร
ยำหนังหมูค่ะ
อ๋อนั่นยำหนังหมู หมูปิ้งไม้เท่าไหร่นี่
5 บาทค่ะ
5 บาทครับร้อนๆ อันนั้นหมูอะไรหมูทรงเครื่องหมูอะไรกลมๆงั้นทำไม
หมูบดค่ะ
อ๋อนั่นหมูบดหมูบดปิ้งอ๋อ
อันนี้ก็หมูแผ่น
เออหมูบดปิ้งหมูบด วันนี้หมูลูกกี่บาทนี่
ค่ะ
ลูกกี่บาทปกติ
140 บาท
140 บาทนะ
ทำไรอ่ะ
ใช่รู้
ถ่ายรูป
ค่ายดีคนมากนะ
นะ
ค่ายดีคนมากหลานนี่นะ
ถ้าไม่มีถ้ามา
ตรงนี้อัน กี่บาทนะ
9 บาทถูกใจเลือกถูกใจซื้อเลยนะครับซื้อไปฝากพี่ฝากน้องฝากลูกฝากหลานจะเป็นของเล่นของคุณหนูก็ขาย9 บาทนะทุกอย่างก็9 บาททั้งนั้นนะ9 บาท ขอเชิญชวน9 บาททุกชุด9 บาททุกชิ้น9 บาททุกรายการกันเลยทีเดียว ไฟช่วงไฟเช็คก็ขาย9 บาทนะครับยางมัดผม9 บาท9 บาทตะเกียบไม้ก็9 บาท ไม้มีด 80 บาท 80 บาท 9 บาท
70 บาท
มีดโกนพร้อมด้ามขาย9 บาท ที่ดัดขนตาก็9 บาทเจลใส่ผมก็ดีกิ๊บหนีบผมหวีหวีผมนะ ที่ตัดเล็บก็ขาย9 บาทครับ
มาถึงมา กิโลวะ กิโลวะกิโลวะ เอากว่าแล้วแต่ไม่มาเลยกิโลวะกิโลวะ
นะครับดินสอปากกายางลบก็ขาย9 บาท สีเมจิกสีเทียนสีไม้นะครับ ปากกาอะไรนะก็ขาย9 บาทนะครับ9 บาท
คิดได้มาคิดได้
มันหลายๆมุมหลายๆสียางมัดผมนะครับหลายสีเมียเลือกขาย9 บาทนะครับ เทียนปักเค้กวันเกิดนะครับก็ขาย9 บาทสมุดฉีกเล่มเล็กเล่มใหญ่ขาย9 บาท มีกันหลายๆขนาดอันนี้น้ำมันหยดจาก
ขายได้ขายมากว่ามาท่านเว้ยขายมากนะถูกตัวเลย
ที่มันดันออก
ถูกกี่บาท
แล้วก็ป้องกันสนิม
เอามีเพนะ
โล่
น้ำมันโต
หม้อได้กาวัน
40ก็ได้30ก็ได้นี่ก็50ไม่เป็นไรเลย
เออ
สิ่งที่ดีก็เลยเชียร์ขอเชิญชวน
มาท่านมาท่านมาท่าน
อย่างสินค้าของเราขายกันแค่9 บาทขอเชิญชวนฮะ9 บาททุกอย่างมาแล้ว เลือกกันเลยทีเดียวนะครับนะ9 บาทนะครับไม้จิ้มฟันก็9 บาทที่หนีป้าก็9 บาทป้าเทป ปันสายไฟขายกัน9 บาท ไอ้นี่ไม้จิ้มฟันก็9 บาท กาวตาช้างนะครับ ขาย9 บาทกาวสองหน้าแปรงสีฟันลูกเม็ก หวีเสนียดก็ดีนะครับขายกัน9 บาทมีดคัตเตอร์ เอา9 บาท เลือกกันเลยซื้อกันได้เลือกกันเลยซื้อกันได้นะฮะไม่ต้องเกรงอกเกรงใจ9 บาททุกอย่าง วันนี้สินค้ามากมายนะขายกัน9 บาท เลือกซื้อเลือกหาด้วยราคาที่ถูกด้วยราคาที่ประหยัดด้วยราคาที่
แม่ไปนัวไปส่งกัน
คนคือคนอีสาน ถิ่นกันดารเป็นสถานที่อยู่ หล่อหลอมใจให้เป็นนักสู้ กระจายกันอยู่ทั่วพื้นโลกา ทั่วแดนไทยเหนือใต้ออกกลางอย่าลืมกันเลยทีเดียวเดินผ่านไปผ่านมาเดินผ่านมาผ่านไป สินค้าถูกตาราคาถูกใจ สินค้าเพื่อประชาชนประชาชนนี่ก็ต้องมาก่อน มาก่อนซื้อก่อนกับสินค้านานาชนิดมากมายหลายแบบหลายอย่าง9 บาททุกอย่าง สินค้านับร้อยชนิด นับร้อยรายการนะทุกชุดทุกชิ้นนะ ทุกอย่างนี่9 บาท9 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 บาท พี่น้องฟังไม่ผิดนะฮะเราขายแค่9 บาททั้งนั้น ขอเชิญชวนนะฮะเดินตามเสียงเดินตามสายเดินกันมาทางด้านนี้สินค้าถูกตาราคาถูกใจสินค้ามุมประหยัดนะครับให้พี่น้องได้เลือกซื้อเลือกหา เป็นสินค้าดีราคาประหยัดสินค้าราคาถูกสินค้าสั่งตรงจากโรงงานนะครับเราขายกันในราคาโรงงาน9 บาททุกอย่าง9 บาททุกชุด9 บาททุกชิ้น9 บาททุกรายการนะครับ กันไกร ตัดขนตัดผ้าตัดกระดงกระดาษขาย9 บาท สีเปลี่ยนสีอะไร ขายที่9 บาท กระเป๋าใส่กระตุ้งกระตางขายที่9 บาท
จ่ายหมู่จ่ายหมู่ดิ
นอนจ่ายกัน9 บาท
นี่ยำนะยำลูกมุด
อันนี้หมวงกับหนังงูอันนี้ลมมุด
อ๋อหมูเหมือนหมูนี่ลูกมุด ฮะ อืม รอช่องน้ำทีครับ
ค่ะจุดเล็กอะค่ะ
รอช่องน้ำที
จุดเล็กอะค่ะ
นูได้นะนูได้นะหนุ่มตัวเอง
อันนี้น่าขึ้นค่ะ
หน้าขึ้นเนาะหนุ่มหน้าขึ้น
ค่ะ
อย่าได้อย่าได้อย่าได้อย่าไม่ได้อย่าไม่เอาผมถ่ายรูปไปผมถ่ายรูปไป
อ๋อ
หน่อไม้ดองหน่อไม้ดองนะ นี่ลูกเนียง
อ่า เอา เรือตัวได้ เดินไล่ตัวเอาอยู่ด้วย